สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมา พาเด็กๆฝึกอ่านคำชุดที่1กันนะคะ คำในชุดที่1นี้ จะประกอบไปด้วยคำที่ประสมสระ ดังต่อไปนี้นะคะ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู เรามาออกเสียงสระกันก่อนนะคะ อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู อีกรอบหนึ่งนะคะ อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู เรามาเริ่ม สะกดคำกันเลยนะคะ จออะจะ ปออะปะ จะปะ จออะจะ ปออาปา จะปา สออาสา ลออาลา สาลา กออะกะ ปออิปิ กะปิ ตออาตา ดออีดี ตาดี ออีอี กออากา อีกา บออิบิ ดออาดา บิดา ปออะปะ ออาอา ปะอา ตออะตะ ปออูปู ตะปู จออะจะ ดออูดู จะดู ปออูปู ดออุดุ ปูดุ ถออือถือ กออากา ถือกา สออะสะ ดออือดือ สะดือ ฝออาฝา กออากา ฝา กา ถออูถู ขออาขา ถู ขา ทออะทะ ลออุลุ ทะลุ พออา พา ยออุยุ พายุ รออารา คออาคา ราคา ชออะชะ นออีนี ชะนี มออะมะ ลออีลิ มะลิ มออะมะ รออะระ มะ ระ ฮออือฮือ ฮออาฮา ฮือ ฮา มออือมือ ถออือถือ มือ ถือ วออิวิ ชออาชา วิชา ทออะทะ ลออุลุ ทะลุ สออาสา คออูคู สาคู บออูบู ชออาชา บูชา ชออูชู มออือ มือ ชูมือ หออึหึ หออึหึ หึหึ ฝออีฝี มออือมือ ฝีมือ ปออูปู นออานา ปูนา รออูรู งออูงู รูงู มออามา นออีนี มานี ออุอุ บออะบะ อุบะ ทออุทุ รออะระ ทุระ ปออีปี ตออิติ ปีติ คออูคู นออานา คูนา รออารา หออูหู ราหู ตออาตา กออะกะ ออาอา ตา กะ อา จออะจะ ดออูดู กออากา จะ ดู กา ถออือถือ ยออายา มออามา ถือ ยา มา วออิวิ ชออาชา ดออีดี วิชาดี งออู งู มออีมี ตออาตา งู มี ตา ออีอี กออากา ดออุดุ อี กา ดุ ถออูถู ดออีดี ดออีดี ถู ดี ดี เป็นไงบ้างคะเด็กๆ คุณครูนะคะ ขอให้เด็กๆนะคะ ฝึกอ่านหลายๆรอบนะคะ แล้วเด็กๆจะอ่านหนังสือได้เก่งนะคะ วันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ